สวัสดีค่ะ ในที่สุดเรือบาปบ้านมังกรก็เดินทางมาถึง อี พี ที่หกกันแล้วนะคะ และในที่สุดเราก็มาถึงคู่ที่ทุกคนแทบจะลืมกันไปแล้วว่าเขาเคยได้กันมาก่อน นั่นก็คือเรื่องราวระหว่างเรนีล่าและคริสตันโคนั่นเอง เพราะหลังจากที่เปลี่ยนรุ่นมาเป็นพี่เอมม่า เรนีล่ากับโคก็ไม่ได้เข้าซีนด้วยกันอีกเลยนะคะ คือแบบไม่มีเยื่อใยอะไรกันทั้งนั้น คริสตันโคจึงได้เข้าฉากกับเรนีล่าในตอนเด็กเท่านั้น เรือนี้จึงกลายเป็นอีกเรือหนึ่งที่ล่มสลายไปแล้ว และมันก็น่าจะเป็นเรือที่ไม่มีใครอยากขึ้นตั้งแต่แรก เพราะเจ้าตัวอย่างเรนีล่าเองก็โดดหนีลงจากเรือคนแรกเหมือนกันค่ะ ทั้งที่จริงๆแล้ว มันเรียกได้ว่าเขาเป็นคนแรกของกันและกันเลยนะคะสำหรับเรื่องบนเตียง แต่มันก็ดูจะไม่มีความสลักสำคัญอะไรมากมายเท่าไหร่ คือลูกเจสเนี่ยวีนแม่หนักมากเรื่องที่แม่เคยเป็นชู้กับเซอร์ฮาวิน และทำให้เขาเกิดมาเป็นลูกนอกสมรส แต่เดชะบุญนะคะที่ลูกเจสไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของอีโค เพราะตอนแรกแอดก็แอบเสียวอยู่เหมือนกัน กลัวว่าอีโคจะเป็นพ่อของเจส เพราะในทางซีรีส์ก็ไม่ชัวร์นะคะ ว่าเรนีร่าได้กินมูนทีหลังจากที่มีอะไรกับอีโคหรือเปล่า เพราะเอาดีๆ ถ้าเราจะมองว่าเจสหน้าเหมือนโคเนี่ยมันก็มองได้นะคะ แต่ดูจากไทม์ไลน์แล้วน่าจะไม่ใช่ เรนีร่าน่าจะท้องเจสหลังจากที่เลิกกับโคมาพักใหญ่ และคบกับเซอร์ฮาวินแล้ว เพราะเอาจริงๆเวลาเรนีร่าคบกับใครเนี่ย วงเล็บคบแบบคนรักจริงๆ นางก็คบทีละคนนะคะ ถ้าจะมีความสัมพันธ์ไหนที่ดูเหมือนมีชู้กันมากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นมิซาเรีย ที่แม่แอบคั่วตอนที่อยู่ในช่วงห่างกันสักพักกับท่านอา ดังนั้นเรื่องใครเป็นพ่อของลูกเนี่ยไม่น่างง เพราะถ้าเจสเป็นลูกของโคจริงๆเนี่ย เรื่องนี้มันจะโคตรดราม่าเลยนะคะ เพราะมันจะกลายเป็นว่าโคที่เป็นพ่อแท้ๆ จะเป็นคนที่พรากสิทธิ์ในบัลลังก์ของลูกชายตัวเองไป ซึ่งเอาจริงๆถ้าไปเวนี้มันก็แอบสนุกเหมือนกันนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ สุดท้ายโคก็ไม่ได้เป็นพ่อใคร นอกจากเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กบ้านเขียวเท่านั้น โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรนีร่าได้ทำการคัดเลือกอัศวินเข้ามาในหน่วยราชองครักษ์ ซึ่งเรนีร่าก็ได้ตัดสินใจเลือกคริสตันโค เพราะเห็นว่าโคเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการรบมากที่สุดในหมู่อัศวินทุกคนที่มาเข้าร่วมการคัดเลือก ซึ่งเอาจริงๆโคมันก็ควรจะสำนึกนะคะ ว่าที่มันได้ดิบได้ดีอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเรนีร่าเป็นคนเลือกมา ไม่อย่างนั้นนามสกุลแบบโคก็คงไม่มีทางถูกเลือกแน่นอน แต่ถ้าถามว่าโคมันเก่งจริงไหม ก็ต้องบอกว่าเก่งจริงนะคะ เพราะถ้านับจากความสามารถแล้วเนี่ย มันก็ควรจะถูกเลือกเลยค่ะ เพราะว่ามันเก่งถึงขนาดล้มเดมอนทาร์แกเรียนได้ แถมในช่วงของการทำศึกการร่ายรำแห่งมังกร โคก็ถือว่าเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจ และถือเป็นศัตรูตัวร้ายของคณะดำ แต่ถ้าถามว่าตอนนั้นเรนีล่าเลือกถูกไหม แอดว่าก็เลือกถูกนะคะ คือชีก็เลือกคนเก่งไง ใครจะไปรู้อนาคตอะเนาะว่าโคมันจะกลายมาเป็นแบบนี้ได้ หลังจากนั้นโคก็กลายมาเป็นองครักษ์ส่วนตัวให้กับเรนีล่า เพราะถึงเขาจะเป็นคิงการ์ด แต่คิงการ์ดก็มีหน้าที่ดูแลสมาชิกราชวงศ์ทุกคนนะคะ บางครั้งคิงการ์ดจึงอาจจะกลายเป็นองครักษ์ประจำตัวให้สมาชิกราชวงศ์แต่ละคนได้ ซึ่งมันก็ดูเหมือนเขาสองคนจะปิ๊งปิ๊งกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูมากมายอะไร ไม่ได้ดูเป็นความรักอะไรขนาดนั้น แค่ปลื้มๆกันเฉยๆ เพราะในการประลองดาบเนี่ย มันก็เหมือนว่าเรนีล่าจะแอบเชียร์ท่านอาอยู่หน่อยๆด้วยนะคะ แต่พอโคชนะ นางก็แสดงความยินดีให้โคเช่นกัน เพราะเอาจริงๆแล้วไม่ว่าศึกนี้ใครจะชนะเนี่ย เรนีล่าก็น่าจะได้ดอกไม้แห่งชัยชนะอยู่ดีนั่นแหละค่ะ แต่ก็ถือว่าซีนนี้โคมันหล่อจริงๆ หล่อที่สุดตั้งแต่ปรากฏตัวในเรื่องนี้แล้วนะคะ ส่วนท่านอาเดมอนนั้นเอาแต่เก๊กก็เลยเสียท่าไป เพราะเอาจริงๆถ้าท่านอาไม่เก๊กเนี่ย โคมันก็อาจจะเอาชนะเดมอนไม่ได้ แต่แพ้ก็คือแพ้ค่ะ แอดจะไม่แก้ตัวให้กับท่านอา เพราะซีนนี้อีโคมันก็เป็นพระเอกจริงๆ ต่อมาก็จะเป็น อี พี ของอีเวนต์การล่าสัตว์นะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย เรนีล่ากำลังงอนพ่อที่จะจับเธอแต่งงาน เธอก็เลยหุนหันขี่ม้าเข้าป่าไป โคก็เลยรีบตามไปช่วยดูแลเจ้าหญิง ซึ่งถ้าถามว่าโคทำหน้าที่เป็นองครักษ์ได้ดีหรือเปล่าเนี่ย ก็ถือว่านางทำได้ดีนะคะ คือ save เจ้าหญิงได้ทันตลอด อันนี้เขาทำดีเราก็ต้องชมค่ะ โดยสองคนนี้ก็มีการค้างคืนกันในป่าหนึ่งคืน เรนีล่าก็กำลังนอย ก็เลยถามโคว่าอาณาจักรจะยอมรับเธอเป็นทายาทแห่งบัลลังก์เหล็กหรือเปล่า ซึ่งโคก็ตอบว่ามันไม่สำคัญหรอกพะยะค่ะ เพราะอาณาจักรไม่ได้มีทางเลือกอื่นๆ คือแบบนางก็แอบแรงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะจริงนั่นแหละ เพราะเจ็ดราชอาณาจักรมันอยู่ภายใต้ราชวงศ์ทาร์แกเรียนไง ราชวงศ์จะเอายังไงเนี่ยทุกคนก็จะต้องเอาตาม ประชาชนไม่ได้มีทางเลือกอื่น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเรนีล่าไม่ดีนะคะ เพราะถ้าถามว่าประชาชนได้เลือกเอกอนผู้พิชิตอย่างนั้นหรอ คนเขาก็ไม่ได้เลือกเหมือนกัน แต่เอกอนพิชิตเจ็ดราชอาณาจักรมาได้เพราะมังกร ซึ่งฉากนี้แอดก็มีสองประเด็นที่จะพูดนะคะ คือหนึ่งโคมันอาจจะปลื้มเรนีล่าอยู่หน่อยๆก็จริง แต่เขาไม่ได้ศรัทธาในตัวเรนีล่าขนาดนั้น และยังไม่ได้มองว่าเรนีล่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่อย่างนั้นโคคงจะตอบไปแล้วว่า อย่าห่วงไปเลยเจ้าหญิง ท่านจะเป็นราชินีที่ดีได้แน่ๆอะไรประมาณนี้ ส่วนประการที่สอง โคดูจะเป็นคนชนชั้นล่างไม่กี่คนที่เรนิล่าได้คลุกคลีด้วยนะคะ แอดเลยแอบคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า ที่ทำให้เรนิล่าไม่กลายเป็นคนชนชั้นสูงที่เอาแต่ใจ แบบเป็นเด็กที่โดน spoil อะค่ะ เพราะโคก็อยู่กับเรนิล่ามาสักพักนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ดูพยายามเอาใจหรือ spoil เจ้าหญิงจนเวอร์ เขาก็ดูทำตัวปกติ นี่เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โคสามารถคบกับเรนิล่าได้ อย่างน้อยก็ในช่วงหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากที่ติดอยู่ในป่ากันมาหนึ่งคืน และทั้งสองได้จัดการกระซวกหมูป่าตายไปอีกหนึ่งตัว เรนิล่ากับโคก็ได้เจอกับไวท์ฮาร์ต สัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเป็นกษัตริย์ ซึ่งไม่มีใครได้เจอตัวมันเลยตลอดการล่าสัตว์ครั้งนี้ แต่มันกลับโผล่มาหาเรนิล่า ซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเรนิล่าคือคนที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งในซีนนั้นเรนิล่าก็ไม่ได้ทำอะไรไวท์ฮาร์ตนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นการสื่อนั่นแหละค่ะ ว่าเธอเองก็ไม่ได้ต้องการมงกุฎตั้งแต่แรก และเธอก็ไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าเพื่อให้ได้มันมา เธอทำเพียงแค่การฆ่าหมูป่าที่จะมาทำร้ายเธอเท่านั้น มันก็เหมือนกับเป็นการ foreshadow อนาคตของเรนิล่า ว่าสุดท้ายเธอก็จะต้องฆ่านั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เพื่อมงกุฎ แต่เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอและครอบครัวของเธอ ซึ่งโคก็เป็นคนเดียวที่เห็นว่าไวท์ฮาร์ตมาหาเรนิล่า แต่เรื่องนี้นางกลับอุบอิบไม่บอกใครนะคะ คือยายนี่ไม่น่าคบสุดๆ เพราะเรื่องดีๆของเราเนี่ยไม่เคยเอาไปเผยแพร่ พอเป็นเรื่องแย่ๆเนี่ยชีปูดทันที แอดคิดว่าโคมันอาจจะเป็นนักมานุษยวิทยาก็ได้นะคะ แบบเชื่อในศักยภาพของมนุษย์มากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแค่การที่ไวท์ฮาร์ตมาปรากฏตัว มันจะหมายความว่าเรนิล่าต้องเป็นราชินี แต่มาจนถึงตอนนี้ พี่บ่าวของเราคงจะรู้แล้วว่า โลกของน้ำแข็งและไฟเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน ทาแกเรียนเกิดมาเป็นเจ้าแห่งมังกร ส่วนตระกูลเฟิร์สเมนที่เก่าแก่อย่างตระกูลสตาร์ค แบ็กวูด หรือสตรอง ก็แอบแอบมีความสามารถในการสิงสัตว์ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้กับบางคนอย่างบัตเรเว่น ลูกนอกสมรสของตระกูลทาแกเรียน ที่เกิดจากมารดาตระกูลแบ็กวูด หรือแบรนดอนสตาร์ค ที่กลายมาเป็นเรเว่นสามตาต่อจากบัตเรเว่น และโคก็อาจจะสำนึกได้แล้วว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้กับมังกรได้ และแอดคิดว่าที่ Game of Thrones มันดังได้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่ามันมีสององค์ประกอบที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ หนึ่งคือเรื่องการชิงไหวชิงพริบและการต่อสู้กันทางการเมือง และยังมีเรื่องราวแฟนตาซีผสมเข้ามาพร้อมๆกัน เพราะว่าถ้า Game of Thrones มันเป็นแฟนตาซีเพียวๆเนี่ย เรื่องนี้ก็คงจะไม่สนุกนะคะ เรนีร่าถูกอวยยศขนาดนี้แล้วก็คงจะเป็น queen ไปเลยให้มันจบๆไป จบแบบ happy แบบหนังดิสนีย์ไปเลย แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องการเมืองเพียวๆเนี่ย มันก็อาจจะดูน่าเบื่อเกินไปเหมือนกัน คือ Game of Thrones มันเป็นแฟนตาซีก็จริง และมันก็ทำให้บางตระกูลเนี่ยพิเศษกว่าคนทั่วไปจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้พิเศษมากเกินไปจนโค่นล้มไม่ได้ มันไม่เหมือนกับกัปตันมาเวลนะคะที่แบบแม่งใครจะสู้มันได้วะ อันนั้นมันก็คงจะไม่ค่อยสนุกอะเนาะ เพราะว่ามันเก่งเกินไป แต่ทาร์แกเรียนมันโค่นได้ค่ะ เพราะแค่มันไม่มีมังกรเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป ดังนั้นมันจึงเป็นซีรีส์แฟนตาซีที่ยังคงอ้างอิงอยู่กับความเป็นจริง ต่อมาก็จะถึงฉากสำคัญที่สุดของคู่นี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นตอนที่เรนีร่าเนี่ยหนีไปเที่ยวซ่องกับเดมอน แล้วก็ถูกเดมอนเทกลางทาง เจ้าหญิงที่กำลังอารมณ์ค้างอยู่พอดี เห็นอีโคอยู่หน้าห้องก็เลยจัดการไปเลยสิคะ ซึ่งถ้าถามแอดว่าซีนนี้เรนีร่าผิดไหม ก็ผิดนะคะ ผิดเยอะเลยแหละค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้รักชอบอะไรโคขนาดนั้น เหมือนแค่เอาโคมาระบายอารมณ์เฉยๆ อารมณ์เด็กๆอยากรู้อยากลอง ไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมาเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ย อีโคมันหัวขาดแน่นอน ส่วนเรนีร่าน่ะไม่โดนอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง เป็นลูกรักของพ่อ อย่างมากสุดก็แค่โดนปลดจากการเป็นราชทายาทก็แค่นั้น แล้วโคมันก็ปฏิเสธไปแล้วด้วยในตอนแรก แต่โคมันโดนเจ้าหญิงยั่วขนาดนั้นมันจะไปทนไหวได้ยังไงล่ะคะ ก็ตะบะแตกกันไปเลยสิทีนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นซีน iconic อีกซีนหนึ่งนะคะ ก็คือการพยายามของโคที่จะขอเรนีร่าแต่งงาน เพื่อที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมา หลังจากที่เขาเสียตัวให้เจ้าหญิงไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเอาจริงๆก็แอบสงสารอีโคนั่นแหละค่ะ แบบมันก็คงไม่รู้จะทำยังไงแล้วแหละ แต่ก็นะ เป็นใครใครจะหนีตามมันไปอะนะคะ ต่อให้ไม่ใช่เรเนล่าก็เถอะ เป็นคนอื่นก็คงจะไม่ไปค่ะ หนึ่งคือเขาสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นแค่ friend with benefit ไม่ได้รักกันด้วยซ้ำ แล้วจะให้หนีไปใช้ชีวิตจนๆขายส้มเนี่ยใครจะไปเนาะ แล้วนี่มันก็ไม่ใช่ Marriage for Love อย่างที่โคบอกด้วย เพราะว่าสาวเขาไม่ได้รักแก เขารักท่านอาต่างหากล่ะค่ะ และการแต่งงานกับท่านอาต่างหากที่เรียกได้ว่าเป็น Marriage for Love จริงๆ อันนี้เรนีล่าแต่งไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ความรักก็ไม่ได้เงินทองชื่อเสียงอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น ซึ่งคำปฏิเสธของเรนีล่าก็ทำให้โคผิดหวังเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างโคกับเรนีล่าก็ขาดสะบั้นกันไปโดยสิ้นเชิง และหลังจากที่เรนิล่าแต่งงานกับเลนอร์และอีโคมันไปสร้างเรื่องในงานแต่งจนมีคนตาย สองคนนี้ก็ไม่เคยกลับมาเข้าซีนร่วมกันอีกเลยค่ะ นอกจากซีนใหญ่ๆที่มีคนอยู่รวมกันเยอะๆไม่กี่ซีนเท่านั้น แต่เรนิล่ากับโคไม่เคยมีฉากจ้องตากันหรือพูดคุยด้วยกันอีกเลย เป็นเรือที่จริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ตายนะคะ แต่เรือได้ล่มสลายไปแล้ว เพราะถ้าถามพี่เอมม่าในตอนนี้ว่า character ของพี่เนี่ยเคยมีอะไรกับอีโคนะ พี่แกคงงง แบบเหรอวะ เคยเหรอวะ แต่ฉันนี่ไม่เคยมีซีนกับเฟเบียนเลยนะ อะไรประมาณนี้ สองคนนี้เลยมีแค่ซีนเบื้องหลังน่ารักน่ารักเท่านั้นนะคะ คือสามารถเห็นคู่นี้ได้แค่ในเบื้องหลังอย่างเดียว เพราะเบื้องหน้าคือแยกขาด หน้าก็ยังไม่อยากจะมองเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรือลำสุดท้ายของเรนีล่ากับพี่บ่าวบ้านดอนอย่างเซอร์คริสปี้ครีมคนดีคนเดิมของเรา อี พี ถัดไป แอดจะ move on ไปที่เรือของท่านอาเดมอนกันบ้างนะคะ เพราะท่านอาเองก็เป็นอีกคนที่มีเมียเยอะสุดๆ รอติดตามเรือบาปบ้านมังกรใน อี พี ต่อไปกันได้เลยค่ะ